วันนี้จะมาอัปเดตปลั๊กอินหาเพชรใช้กับ TikTok Studio ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการเอาไปใช้ใน TikTok Studio นะก็ลิงก์ของมันเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใครที่เคยใช้เวอร์ชันเก่าอยู่เนี่ยอัปเดตลิงก์เว็บใหม่กันได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เอามาใส่กับ TikTok Studio ได้แล้วนะฮะนี่อัปเดตแบบใช้ได้ใช้ได้นะผมโยนทิ้งกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บโยนทิ้ง แล้วก็ขึ้น 1 แต้มนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนทำกันนะครับผมคุณผู้ชม ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยนะทุกคนนะโอเคมาก่อนอื่นเนี่ยเราปิดมาครับไปครับผมปิดเซิร์ฟเวอร์มาเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งเลยสำหรับใครที่มีแอปเปิดเซิร์ฟไม่ว่าจะเป็น Steam to Earn หรือว่าของ Mumu อะไรก็ใช้ได้นะครับผมนี่นะทุกคนถ้าคุณผู้ชมมีแอปพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะตรงนี้นะทุกคนนะโอเคไหมก็สามารถเอามาเปิดเซิร์ฟหาไฟล์ที่อยู่เซิร์ฟได้เลย ส่วนผมเนี่ยจะสอนแบบทำการเปิดเซิร์ฟธรรมดาเอานะครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้าไปครับเก็บไว้เลยแล้วก็พับไว้ก่อนฝากไว้ก่อนชั่วคราวไปที่ไฟล์ของเราครับเราจะทำการเปิดเซิร์ฟอะสิ่งที่เราต้องมีก็คือตัว run server ฮะถ้าใครเปิดเซิร์ฟเป็นเนี่ยก็เปิดเซิร์ฟธรรมดานี่แหละฮะ run server ทั่วไปแล้วก็มีตัว Paper หรือจะใช้อะไรก็ได้ครับใครที่ใช้ Mohit เพื่อที่จะลง mod ด้วยก็ใส่เลย แล้วก็ปลั๊กอินนะครับเข้ามาปุ๊บใครที่ยังไม่เคยซื้อปลั๊กอินนะฮะทุกคนเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้ามาตรงห้องสั่งซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อสินค้านะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะกดสั่งซื้อตรงนี้ได้แล้วก็บอกเลยนะว่าจะซื้ออะไรนะครับอยากได้อะไรใช่ปะทีนี้พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ห้องนี้มานะครับก็โหลดเวอร์ชันใหม่ที่อัปเดตเนี่ยจะปักหมุดเอาไว้นะครับนี่นะข้อความที่ปักหมุดบนสุดเลยนะทุกคนก็จะปักหมุดเอาไว้ก็ดาวน์โหลดมานะครับพอโหลดปลั๊กอินมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้เราก็ทำการเอามาวางไว้ในไฟล์ปลั๊กอินเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แบบนี้ส่วนถ้าใครใช้แบบ Mumu Game นะครับเราต้องเปิด AppData เนาะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเข้าไฟล์เปิด AppData เข้าไปที่ Minecraft ปลั๊กอินตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดเป็นเซิร์ฟหาเพชรแล้วก็เข้าไปปลั๊กอินเอาปลั๊กอินไปวางลงทับได้เลยนะครับนี่แค่นี้ก็วางปลั๊กอินทับลบอันเก่าออกด้วยนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าผมลบอันเก่าออกนะทุกคนนะเนี่ยครับทุกคน 10.4 ผมก็ลบออกนะครับแล้วผมวางอันใหม่ไปนะครับผมฟึบนี่เป็น 10.5 แทนนะโอเคปะโอเคทีนี้เสร็จแล้วก็ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยครับสำหรับใครที่เป็นเปิดเซิร์ฟเวอร์ run.bat เปิดไปแล้วหรือว่าโหลดเซิร์ฟของผมไปแล้ว run.bat กดปุ๊บดับติดตั้ง Java 23 ครับแต่ถ้าติดตั้ง Java 23 เสร็จแล้วเนี่ยยังเปิดไม่ได้นะครับยังต้องไปที่ไฟล์ตรงนี้ต่อนะครับ EULA text เห็น EULA text ใช่ไหมไฟล์ EULA text ตรงนี้ครับเราต้องไปปรับข้างล่างสุดตรงนี้เป็น true ครับเพราะว่าเรายอมรับกฎของ EULA แล้วเราก็ตอนแรกมันจะเป็น FALSE มันจะปิดเอาไว้นะมันจะบังคับปิดต่อให้ทำยังไงก็ตามยกเว้นว่าเราเนี่ยทำแอปหรือทำสคริปต์ทำให้มันแบบยืนยันเองเลยตอนนี้มันปิดเราก็ปรับเป็น TRUE ปรับเป็น true ปรับเป็น TRUE นะครับแล้วก็ กด Ctrl S ย้ำๆก็พอแล้วก็กดปิดกากบาทได้เลยฮะ แล้วกดเปิดเซิร์ฟเลยเนาะใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สอบถามได้ฮะทีนี้ก็จะทำการ run เซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับพอกด run ถึงหน้านี้แล้วก็เข้า Minecraft รอเลยทุกคนเข้าเซิร์ฟใส่พอร์ตเซิร์ฟเวอร์ครับก็ 00 นั่นแหละ 000 4 ตัวใส่เข้าเลยก็ได้ครับอ่ะทีนี้ก็รอเซิร์ฟเวอร์เปิดเสร็จ เราแบบเป็นคนใจร้อนไงปลั๊กอินมันเยอะเปิดเสร็จแล้วนะครับทุกคนทีนี้เราก็กดเข้าไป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 โอเค เข้าเร็วเกินนะโดนมันผลักออกโอเคพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ได้นะอันนี้ไม่เป็นปลั๊กอินหาเพชรแล้วโอเคตอนนี้เพชรผมมีอยู่ 3 ก้อน เห็นไหม3ก้อน ก็ทีเนี้ยเราก็เข้า TikTok Studio เลยสำหรับใครที่ใช้ TikTok Studio เพิ่มซอสเลยนะ แต่ตอนนี้ TikTok Studio มันเริ่มมั่วซั่วแล้วนะ แอปเนี่ยใครจะใช้ก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่น่าใช้เท่าไหร่หนักหนักหนักอาการหนักอ่ะกดเพิ่มซอสตรงซอสนะครับ กดใส่ลิงก์กด add นะครับ แล้วก็กดเอานี่นะครับผมเว็บอันใหม่นะครับผมเว็บอันใหม่เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมฟึบใส่กด add source นะครับแค่นี้นะครับก็จะได้มาแล้วนี่ก็ขยายให้ใหญ่ครับเห็นปะใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลยฟึบมี refresh ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยแต่นี่ reset มันจะกลับไปสู่ที่เดิมไงเสร็จแล้ว ต่อมาเผื่อบางครั้งมัน bug อะคุณผู้ชม บางครั้งถ้าเราเปิด TikTok Studio ก่อนเปิดเซิร์ฟเว็บมันยังไม่ทำงานอะแล้วตัวเลขมันไม่ขึ้นเว้ยเราอาจจะต้องลบลบใส่ใหม่เลยนะ ไม่เหมือน OBS นะครับ โอเค ตอนนี้แหละเราก็ได้เว็บมาแล้วอ่ะรูปภาพ เดี๋ยวผมเพิ่มเกม Minecraft ก่อน จัดหน้าจอให้ดูเลย เพิ่ม Minecraft ไป อันไหน Minecraft อ่ะ อันนี้แหละ Minecraft Capture Mouse ด้วยเอาเมาส์ด้วย Capture Mouse ไป โอเคไหมครับ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่อ่ะแล้วก็กล้อง เพิ่มกล้องโหเพิ่มให้ดูเลย เพิ่มกล้องครับ เพิ่มกล้องเพื่อความเฟี้ยวนะครับ โอเค ตอนนี้เพิ่มกล้องมาแล้วนะฮะ นี่ เพิ่มกล้อง ปรับรูปภาพให้มันใหญ่เท่าๆไป แบบนี้ก็ได้ ต่อไปเราย้ายลิงก์ไปไว้ข้างบนแคมเมราตอนนี้ก็จะมีแต้มเพชรแล้ว ผมไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะบังหน้า ต่อไปเราจะใส่รูปเพชรด้วยนะครับ เพิ่มไปที่ image add เพชร แล้วก็กดหารูปเพชรเลยนะครับผม รูปเพชรผมอยู่ที่ evo แล้วก็มาหารูปเพชรกัน นี่รูปเพชรใส่เข้าไปฟึบเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ TikTok Studio มันไม่น่าจะมีกรุ๊ปให้เลือกนะ เพราะงั้นก็ลำบากหน่อยแล้วเว้ย แล้วก็เล็งตรงนี้ให้ตรงนะครับ เล็งรูปเพชรให้ตรงก็ได้ จะไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังก็ได้ แต่เดี๋ยวตัวเลขทับไง แล้วก็เล็งให้มันตรงตรงนี้ ตรงทับก็คือส่วนกลางละโอ้โอไม่ มันไม่มี control มันไม่มีทำทีละ 2 อย่างนะครับ ดูดิ ฟังก์ชันมันกากมากเลยนะ TikTok Studio เนี่ย มันไม่สามารถ Copy 2 อย่างพร้อมกัน ย้ายก็ต้องย้ายทีละอย่าง โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชม ย้ายรูปเพชรไปไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วถ้าเราขุดเพชรก็ อันนี้เป็น Spawn Diamond เวอร์ชันที่มากับปลั๊กอิน ส่วนถ้าเป็นมีเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันDeepslate ใช่ Deepslate Deepslate ดูสมจริงกว่านะครับผม ไม่ได้เล่นไหมครับนานนี่เราก็ขุดเพชรเลย ปึ๋งปึ๋งขุดเพชรครับเรียบร้อย แล้วก็มีที่ขุด3คูณ3ด้วย แต่เซิร์ฟนี้ไม่ได้ใส่ ส่วนปลั๊กอินอื่นๆนะครับ ก็อยู่ใน Discord เลยนะฮะ ใครสนใจสั่งซื้อเปิด ticket ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะโอเคปะเพชรเราตายเพชรหาย เพชรหายก็โดนลบ ลบเลยอะแล้วถ้าเราเพิ่มตอนนี้มี 60 ใช่ไหม6 0/60 เรา add ไป59 อัน นี่ครับ สกอร์เพชรก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วถ้า remove 204 ก็จะลบไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครจะได้อะไร request นะครับผมเพิ่มไป 599 เยอะเกินนะครับเพิ่มกลับ 59 คืน นี่โอเค แบบนี้เรียบร้อยครับผม คุณผู้ชม เสร็จแล้วครับสำหรับปลั๊กอินหาเพชรอัปเดตใหม่ใช้กับ TikTok Studio ได้ OBS ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนใน TikTok Studio ก็ลบไปครับ ไม่ใช้ครับ เพราะว่ามัน lag ครับซอสแต่รัน lag เหลือเกิน lag เหลือเกินโอเคใช้แค่นี้พออ่ะมาดูที่ OBS Studio กันต่อครับนี่นะครับ OBS Studio ก็มีนะครับ ถ้าเราเปิดก็จะมีแต้มขึ้น นี่จะเอ นี่นะครับ ทุกคนมีแต้มขึ้นปกติเลย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้ก็จบปัญหาสำหรับการที่เรานั้นใช้ Overlay บน OBS ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราใช้ได้แล้วนะครับทุกคน อีกนิดนึง คือลืมบอก และถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นจบไปเกมหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องการหาเพชรใหม่ใช่ไหมเราก็อย่าลืมมาลบ world ออกนะครับ ตรงหน้าเปิดเซิร์ฟเนี่ยเราก็ลบตัวไฟล์เซิร์ฟ world ออกได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นโลกปกติของเรานะครับ กดลบไปปุ๊บแค่นี้ครับ เวลาเราเปิดเซิร์ฟเข้าไปใหม่เล่นทีหลังอีกรอบเนี่ยก็จะทำการสุ่มโลกใหม่ให้เราเล่นแล้วเนาะต่อมาจะสอนแก้ปัญหาเรื่องการเปิดเซิร์ฟไม่ได้ติดตั้ง Java 20 ไม่เป็นโอเคครับ อย่างแรกเลยนะทุกคนเราเข้า Google ไปคนเนาะพิมพ์ไปเลยว่า Java เว้นวรรค23แล้วก็เข้าเว็บแรกไปเลยนะคน Java 23 กดเข้าไปฟึบนี่เลือกทีเนี้ยเราจะเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ครับทุกคน Java ขีด23 ก็ได้ แล้วก็เลือกตรง Windows นะครับใครใช้ Windows นี่ Windows กดเลือกติดตั้งที่มันเป็นตัว Windows x64 ตั้งนะครับอยู่ข้างล่างต่อจากข้างบนเนี่ยลงมานิดหนึ่งปุ๊บก็เจอเลยดาวน์โหลดไปเลยนะครับทุกคนนี่แหละวิธีการติดตั้ง Java พอกดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็โหลดมันจะโหลดให้เลยเราก็รอเปิดครับทีเนี้ยก็เปิดมันเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะถามให้เราติดตั้งเหมือนติดตั้งแอปทั่วไปนะครับทีเนี้ยพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็เช็ค EULA อีกทีให้มันดีๆนะเปิดเยอะไหมแล้วก็กดเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเนาะต่อมาจะเป็น part การใช้คำสั่งของปลั๊กอินนับแต้มเพชรกันนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะตรงนี้แต้มของเราลบอยู่ที่ 86 สามารถใช้คำสั่ง reset ได้แต่ก่อนที่จะไปดูคำสั่งนั้น เรามาทำความรู้จักกับ config server ก่อนนะครับ config เนี่ยจะเป็น AVO Daemon ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเนี่ยจะมี config ตรงนี้ที่ใช้เลยนะครับ config ตรงนี้เลยนะฮะนี่กดเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเปิดในพวก Notepad ของท่านผู้ชมนะครับอันนี้สลับเปลี่ยนพอร์ตถ้าอยากเปลี่ยนพอร์ตเนี่ยก็ให้ใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะทุกคนเปลี่ยนพอร์ตเลขพอร์ตตรงนี้อยากเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้เลยนะครับพอร์ตมันไปตีกับอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยแล้วในเว็บของเราก็อย่าลืมเปลี่ยนพอร์ตตัวเลขด้วย ส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ขึ้นในเกมเนาะไม่ได้มีอะไรมากเสร็จแล้วครับสำหรับ config ที่เราต้องรู้มีแค่นี้ ส่วนเปลี่ยนสีก็ไปเจาะกันเอาเอง ใครเล่นไหมครับบ่อยๆ ก็จะเปลี่ยนสีเป็น ต่อมาคำสั่งครับผมทับ AVO Daemon Help กด Enter ปึ้งนี่ครับสำหรับคำสั่งนะครับก็จะแสดงแบบนี้เลยนะทุกคนนะมีอะไรบ้างนะครับมีเว็บ Overlay ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เป็นทับ AVO Score Win นะครับอ่ะเรามาดูกันทำแรกกันดีกว่า สมมุติว่าเราต้องการตั้งให้คนดูเนี่ยส่งของขวัญให้เรานะครับเป็นส่งกุหลาบบวก1เพชรก็ได้อ่ะทับ AVO Diamond Score Add นะครับแล้วก็ใส่เลข1นะครับผมแค่นี้นะครับแต้มเพชรก็จะถูกบวกแล้วนะครับเห็นปะนี่นะครับเว็บก็จะถูกบวกเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะฮะทุกคนส่วนถ้าเราจะลบเนี่ยเราก็ใส่ remove ได้เลยแล้วก็จำนวนนะครับที่จะลบต่อของขวัญนะครับนี่แบบนี้และถ้าอยากให้มีชื่อคนส่งขึ้นด้วยนะครับเราก็ใส่ได้นะครับผมเช่นถ้าใส่เราใช้ Tikfinity นะครับก็วงเล็บปีกา username นะครับทุกคนนะ us username แบบนี้ปุ๊บก็จะมีชื่อคนส่งนะครับว่าบวกเพชร1ก้อนนะครับถ้าคนเดิมส่งมาอีกเนี่ยมันก็จะบอกอีกนะครับผมว่าบวกเพชรบวกเพชรแล้วทุกคนอ่ะผมลองชื่อเป็น ABO แล้วกันนะนี่บวกเพชร3ก้อน4ก้อน5ก้อนเห็นไหมครับผม5ก้อน6ก้อนบวกเพชรให้เรา6ก้อนบวกเพชรแบบนี้นะครับโอเคปะอ่ะต่อไปถ้าเป็นลบนะครับ remove 1 จาก AVO นะครับก็ขโมยเพชร1ก้อน2ก้อน3ก้อน4ก้อน5ก้อนนี่มันหิมะมันตกมันดูยากลงไปใต้ดินกันดีกว่าลงไปเป็นนักเหมืองกันเป็นจำลองการเป็นนักขุดเหมืองซะงั้นลบเพชรเหลือ4ก้อนแล้วนะครับผมนี่ต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่ง reset นะครับอันนี้สำหรับเอาไว้ตอนที่เราแบบว่าติดลบหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าทดสอบระบบอยู่นะครับแล้วก็ reset ให้มันกลับไปเหลือศูนย์นะครับไม่ได้เอาไว้ใช้ reset ตอนเล่นจริงเนาะมันมีแค่ add กับ remove นะครับที่เล่นต่อไป set นะครับ set นี่ก็คือเซตเลยอยากได้เท่าไหร่นะครับลบ20ได้ไหมลบได้เราอยากเซตไว้อีกที่59นะครับอันนี้ก็เอาไว้ตอนที่แบบว่าทดลองเหมือนกันนะครับเซต59จะไม่มีการเพิ่มนะครับผมเซตไว้20หรือจะเซต0ก็ได้นะครับฮะเซต1โอเค bug ครับเล็กน้อยเซตไว้ที่0แต้มอันนี้อาจจะ bug เล็กน้อยครับมันเพิ่งมา bug ก็เอาไว้แก้ไขกันไปครับผม โอเคต่อไปหลังจากเซตแล้วเนี่ยก็จะมี win นะครับตัว win ตัวนี้แหละที่ทุกคนต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเอาไว้เซต win ใช่ครับตอนนี้อยู่60 win ใช่ไหมเราอยากให้มีเพชร 1,000 ก้อนถึงจะชนะเซต 1,000 อยากให้ win แค่1เพชรชนะได้ครับผมก็โดยคำสั่งก็คือทับ AVO Diamond เว้นวรรค score เว้นวรรค win นะครับนี่คือ win ส่วนของ win นะครับทุกคนแล้วก็จะมีจำนวนก็จะเป็น5,000 เพชรเผื่อใคร5,000หา 5,000 เพชรก็แบบนี้เลยนะเห็นปะและนี่ก็คือใส่ที่ผมให้ตั้งไอ้ขีดไว้นะเพราะว่าผมตั้งตรงนี้ไว้ตรงกลางไว้ให้มันชนกับเพชรนะครับหรือจะเช็ดไว้แค่ 1,000 win เพื่อชนะก็ได้นะครับนี่แหละโอเคคำสั่งสลับสกอร์เสร็จแล้วนะครับผมแชร์จอใน Discord 2K อยู่ฮะใช่ผมแชร์จอใน Discord 2K ซึ่งมันหนักเกินไปนะครับไม่เคยใช้อะไร 2K นั่นแหละครับผมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องมาอัดคลิปนี้ผมดันไปแชร์จอใน Discord ถึง 2K 60 เฟรมแล้วมันกินสเปคโคตรๆแหลกเลยเอาล่ะต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะรีวิวกันต่อก็คือเอฟเฟกต์เวลาขุดเพชรครับคุณผู้ชมอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเอาที่ขุดมาก่อนนะฮะทุกคน ที่ขุดผมเอาเป็นที่ขุดเหล็กแล้วกันโอเคแล้วก็ทำการขุดนะครับเวลาขุดเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบว่า AVO Diamond EFF ECT นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์นะครับแล้วเราไปขุดเพชรเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์การขุดเพชรก็คือเพชรจะหมุนรอบๆตัวนะครับทำให้โลกหน้าจอเฉยๆไม่มีอะไรใครอยากปิดก็ปิดได้นะครับใครแบบว่าเบื่ออยากมีอะไรเล่นก็เปิดเล่นได้นะครับนี่เพชรก็จะหมุนรอบตัวแบบนี้สักพักนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะผู้ชมนะมันก็จะหมุนรอบๆตัวเดินตามเราด้วยฮะหมุนรอบๆเราโอเค ซึ่งก็สามารถพิมพ์ทับ AVO Diamond Effect เพื่อทำการปิดได้นะครับผมกดพิมพ์ทีหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นข้อความว่าปิด ถ้าพิมพ์อีกทีก็จะเปิด ต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า AVO Diamond Show ครับ โชว์ตรงนี้เนี่ยสามารถโชว์ได้หลายแบบครับผมไม่ว่าจะเป็น boss bar ครับ boss bar ก็จะขึ้นแต้มเพชรไว้ตรงนี้นะครับผมซึ่งใครที่แบบว่าไม่ต้องการใช้ overlay หรือว่าต้องการแบบว่าดูในเกมนะครับก็สามารถเปิดได้หรือใครต้องการใช้ overlay ก็ปิดได้ ซึ่งถ้าเราพิมพ์อีกทีหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมถ้าเราอยากจะปิดก็ต้องพิมพ์ปิด ถ้าเราอยากจะใช้เป็น scoreboard แทนก็พิมพ์แบบ scoreboard ได้นะครับนี่มันก็จะไปใช้ scoreboard ให้นะครับคุณผู้ชมเป็น scoreboard หรือว่าอยากได้แบบว่าซับไตเติลก็ได้อ่ะข้อความกลางหน้าจอไปเลยนะครับเฟี้ยวๆเนี่ยครับจำนวนเพชรก็เท่ากันเนาะเพชรนับแบบ real time โอเคไหมทุกคนนี่โอเคนะนี่โอเคประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งถ้าใครจะใช้แบบ overlay ก็ได้นะครับทุกคนอ่ะผมจะปิดเอาไว้ แล้วก็ไปใช้แบบ overlay แบบนี้เอาดีกว่าเยอะเลย ต่อไปจะเป็นคำสั่ง spawn diamond ครับของดี ระบุจำนวนด้วยแล้วกันเออระบุเวลานะครับ 20 วิกด enter ไปปุ๊บนี่ก็จะเป็นการ spawn diamond นะครับทั้งหมด 20 วิมาให้เราขุดนะครับทุกคน หรือถ้าแบบมีคนส่งเพิ่มอีกปุ๊บก็จะมาบวกไปอีก 20 วินะครับบวกกันเหลือ 20 วิก็เป็น 40 วิมันจะบวกกันไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนนี่แต่ว่าจะมี boss bar บอกเวลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะอาจจะรกนิดหน่อยนะครับทุกคนถ้าต้องการแก้ก็อย่าลืม request บอกได้บอกแป๊บแม่ง boss bar มันขึ้นนะรับงานนะผมปิดได้เลยได้ไหม อ่ะโอเคแล้วก็สามารถยังทำเป็นชื่อคนส่งได้นะครับ ว่าเป็นแบบลุง A นี่นะครับลุง A เปิดโปรให้ 20 วินะครับผมประมาณนี้นะทุกคนแบบว่าแล้วถ้าลุง A ส่งอีกรอบหนึ่งนะครับก็ลุง A เปิดโปรให้อีก 20 วินะครับผมรวมกันเป็น 40 วิแล้วนะฮะประมาณนี้ครับคนสลับ spawn diamond ครับผมแล้วก็ต่อไป time นะครับ time วิธีการกดพิมพ์ครับผมแนะนำให้ทับ AVO ตัว D แค่นี้นะครับ AVOD แล้วกด tab ปุ๊บมันก็จะมาเว้นวรรค1ทีแล้วก็พิมพ์ตัว T ใช่ไหมแล้วก็กด tab แล้วก็เว้นวรรคแบบนี้นะครับผมหรือถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้คำสั่ง scroll ก็ทับ S กด tab แล้วเราอยากต้องการ add ก็ A กด tab ครับมันจะเร็วกว่านะครับทุกคนใช้คีย์ลัดให้เป็น ต่อมาเรื่อง time ครับก็คือเวลานับถอยหลังตอนที่เราจะชนะนะครับผมตอนนี้ผมตั้งนับเวลาถอยหลัง 10 วิใช่ป่ะโอเคได้จะเห็นไหมว่าเวลานับถอยหลังเมื่อกี้มันจะเป็น 20 วินะครับเอ้ย10 วินะครับ20 วิอะไรแล้วโอ้โห10 วินะครับผมทุกคนเห็นป่ะอ่ะชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าเราอยากตั้งเวลานับถอยหลังแบบ 60 วิก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่คุณผู้ชมต้องการ ตอนนี้ผมตั้งเป็น 60 วิใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมปึ๊บขุดไปขุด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 ลุงเอเปิดโปรมาให้เอาส่งเพชรให้เยอะๆลุงเอ ลุงเอเพชรเยอะๆลุงเอเพชรเยอะๆเออ58 59 60โอเคครบแล้วอ๋อมันติดอยู่ 1 นาทีนะครับผมทำให้หลังจากชนะแล้ว 1 นาทีเนี่ยมันจะยังไม่นับเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งก่อนอ่ะครบ 1 นาทีแล้วเดี๋ยวไปนับเวลาใหม่นี่ก็คือแบบว่าถ้าคุณผู้ชมเพิ่งเล่นชนะไปนะครับแล้วอีกมันไม่สามารถหาเพชรได้ต่ออีก 1 นาทีนะครับก็คือแบบว่าเพชรเนี่ยต่อให้หาครบภายใน1นาทีมันจะไม่นับเนาะหลังจากชนะนะครับเพราะว่าผมแบบทำกันเอาไว้นะครับผมทีนี้เนี่ยก็นับเป็น 50 วิแล้วเนาะแต่ว่าไม่เอา 50 วิอ่ะเอาแบบ 15 วิแทนได้ไหมก็ได้ครับผมนี่กดเข้ามาเก็บปุ๊บก็จะนับ 15 วินะครับทุกคนหรือต้องการแบบ300-400 วิไปเลยแบบโอ้ยไม่ต้องรีบอะครับผมก็อยู่ได้ทั้งวันก็จัดไปครับผมนี่400 วิจัดให้ครับผม อยู่กันตาแตกนะน้องๆ โอเคปะคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ตั้งไว้แค่ 60 วิพอดีกว่านับถอยหลัง60 วิพอ เล่นครั้งเดียวจบชนะสลับมินิเกมหาเพชรโคตรสบาย แล้วใครแบบว่า โอ้ยพี่มันขึ้นไปข้างบนว่ะ ไม่อยากให้มันขึ้นก็บอกได้แล้วกันนะเออแก้อีกแหละ แก้ไปแก้มา <laughs> ต่อไปจะเป็นคำสั่ง X-ray นะครับ X-ray ตัวนี้เนี่ยจะทำการกำหนดเวลาด้วยแล้วกันนะครับ เหมือนกันเลยมีข้อความใส่ข้างหลังก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เป็น username หรือว่า nickname สำหรับ Stream to Earn นี่ครับมันจะทำการ X-ray เนาะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนใช้นะครับ เพราะว่าคอมใครไม่แรงมัน lag นะครับ มันเป็น X-ray ไว้นะฮะแบบนี้ซึ่งมันเปลี่ยนบล็อกรอบๆเป็นกระจกเดี๋ยวมัน lag เอานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้สลับคำสั่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น help reload score show spawn diamond หรือว่า time ที่ไปตั้งเวลา ก็หมดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ต้องมาอัดแก้เพราะมัน lag แล้วต้องใครที่มีแอปMumu Gameก็มันมี map หาเพชรอยู่ตรงนี้ หรือว่าใครที่อยู่สังกัด YL นะครับ ก็จะได้ตัวแอปนี้ไปอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เวลาที่เราดาวน์โหลด map ไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถเล่นได้เลยนะทุกคนนะ แล้วเราจะเข้าไปแก้ไขไฟล์ตรงไหนก็กด Windows R นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า %app data % หรือจะ app data เฉยๆก็ได้ครับ แล้วก็เข้ามาที่ user ของเราครับผม app data แล้วก็ไปที่ local แล้วก็พอเข้ามาหน้า local เสร็จปั๊บพิมพ์ตัว R ตัวเดียวครับ กดตัว R เลยกดทีหนึ่งปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมา โอเคครับ เข้าไป เข้าไป นี่ครับ พอเข้ามาจนถึงแบบ resource ปุ๊บ ก็จะเห็น Minecraft ใช่ป่ะ Minecraft plugin แล้วก็ 1.20.4 นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ world ของ ปลักอินหาเพชรนะครับ ก็ลองเข้าดูว่าอันไหนเป็นปลักอินหาเพชรนะครับ เข้ามาปุ๊บ ก็สามารถลบ world ได้เวลาเราจะเปลี่ยน world อะไรนะเออสำหรับใครที่ใช้ก็เข้าแก้ไขตรงนี้เนาะสำหรับใครที่มีนะครับแอปMumu Gameอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อก็ได้ ถ้าเป็นคนในสังกัดไปเอาไปโหลดปลักอินหาเพชรตรงนี้ก็ได้ครับ และนี่ปิดคลิปจริงๆแล้วนะครับโหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ แล้วจะกัน